ไปเลาะนา เลาะเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำพี่น้อง พุ้น น้ำมาแฮง บ่ท่วมข้าวบ่ละบ่ ให้สิออกไปเบิ่งท่งนาจักหน่อยกัน ประตูก็บ่ได้เปิดตัวนี้ โอ้ มีทางหนูอีก มุด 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 มุดทางหนู โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง ฟ้าเป็นยางอยู่ ตกอีกเบิดมื้อละ ได้หน่อยไปเล่นน้ำกัน มักน้ำไม่แท้ เดิน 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 โอ้โห เกือบท่วมบ้านแม่ใหญ่แล้วมื้อนู้น
น้ำตกสันติสุข
เออ
พ่อ น้ำตกสันติสุข
เออ ล้นแล้ว ล้นแล้ว ล้นถนนแล้ว <coughs> โอ้ แฮงกว่าทุกงวดเด้อ <laughs> ล้นตลอดเลยบัดนี้ โอ้ คักคักคัก <laughs> ได้ยินไหมจ๋าผม โอ้ มึง ไหลล้นทวนทวนเลย โอ้ ท่วมเขาพี่น้อง คนน้อยมักน้ำ จะเล่น จะเล่นลูกอะไรก็ไม่รู้ นี่ เจ้าว่าลูกหยังน้อง เจ้าลูกหยังมุ่น ไปเดินเดิน คนน้อยไปเล่นน้ำ มักน้ำแท้ เอา เอา สองเอ้ย อะไรกระรอกบ่ ไล่กระรอกหรือไล่ลิง มันมีลิงอยู่สองสามตัวเลยพี่น้อง อยู่แถวบ้าน โอ้ น้ำมันขุ่นลูกตัวนี้
เล่นไม่ได้
เย้ ฝนตก นั่น
เจอกระรอกกัน
กระรอกหรือกระลิงก็ไม่รู้แล้ว
มันว่ายน้ำ กะลิงมาใช่ ผักกัน
เห็นบ่ลูกเห็นบ่ เออ เจอกระรอกบ่
อุ้ยอันนี้
ไหน โอ้กระรอกหรือลิงเนาะบัดที่อยู่สูงสูง
ลิงมาก กระรอก
อืม
หรือลิง
นั่นนั่น นั่น
อ้าวสวัสดี มาหน่อยอุ้ย
อืม
สะบัด ปวดแรง
ไปลงไป บ่ไล่ดอกบ่ไล่ดอกปล่อยมันลูกปล่อยมัน มา
มาเร็ว
ไม่ต้องไปไล่เขาไม่ต้องไปไล่เขามาเร็ว
เอาบ่ได้ดอก
บ่
แล้ว
อย่าจมอย่าจมอย่ามาลงมาเร็วเร็ว พี่พี่ สอง มาลูกมา
ได้มาตัวเองก็ไม่กิน
มาเร็ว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 พี่พี่ มาลงมา ไม่ต้องไล่มันเอาพี่
ค่ะ
พี่พี่
ได้มามันก็ไม่กิน
ไม่กินแล้ว
แต่มัน ขับเล่นเฉยๆ
เนี่ย พ่อก็ไม่กินแม่ก็ไม่กินไม่มีใครกินนะ
บ้านนี้ไม่มีใคร
ไม่กินแล้วก็ไม่จับ <coughs> ปล่อยไว้ให้มันเป็นธรรมชาติมันสวยดี
มีเรากินก็มีแค่เนื้อหมูกับเนื้อไก่ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อห้มู
โอ เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้ น้ำจะท่วมมิดตอแล้ว
ท่วมเป็นท่วมเลยมันนู่นพุ่น เอา
มิดตอแล้วนี่
มันมีตอได้ยังไงมันก็ล้นตลิ่งออกนั่น น้ำมันมาแรงมวลน้ำมาเยอะ มวลน้ำมันเหนือมาเยอะ เอา
ไปแล้ว
ไปไปลูกไป
มันจะลงไปเล่นน้ำ ทำอะไร อ๋อ
น้ำจะล้นแล้วนี่ จะล้นหลัง
ตรงไหนก็มา
คัน ทำนบแล้วนี่ จะล้นแล้วนี่ ล้นไหมอยากล้น ยังไงได้ สุดยอด ตกแห้งคักแห้งแน่ ตกเบิดมือเมื่อวานนี่ก็เมื่อคืนนี่เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนฮะ จนที่ล้นทดแล้วนี่ จนที่ท่วมหลังทดเข้าเจ้าแล้ว จอเข้ามาแล้ว ระบายว่าท่านมันล้นแค่ ล้น อยากจะล้นล้นไป จังได๋มันก็ไหลอยู่บ่เซาเนาะพี่น้อง ระบายอยู่บ่เซา เฮ็ดจั่งใดแหล้ว นี่ จุ่มน้ำเลยบ่บาดนี้พี่น้องเอ้ย คักเลยบาดนี้ โอ้ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าว ฝนตกแฮง น้ำก็ท่วม ลมก็พัดล่ม หนาวอย่าไปลงเถอะลูก น้ำมันขุ่นใช่ไหม น้ำขาวๆ น้ำมันขุ่น จะลงอยู่เลย
ก็ครับ กับพ่อลง โอ้ย
เนาะ โอ้ น้ำไหลอยู่ทวนทวนอยู่ เบิ่งน้ำพี่น้อง โอ้ย น้ำไหลบึมบึมบึม โอ้ คัก สิระบายทันบ่แม่น ถ้ามันบ่ตกอีกก็น่าจะยุบอยู่นะ โอ้ คักคัก โอ้ นาผักบุ้งก็ท่วม เพราะนาผักบุ้งพี่น้อง
ก็เก็บปีก น้ำปัก
โอ้ แต่มันเข้าร่มมันท่วมฮวงข้าวบ่พี่น้องเอ้ย ไหลก็บ่ทันน่ะน้ำ ลมโยกมา บ่คักบ่โทบ่ โอ้โห น้ำไหลทวนทวนเลย <coughs> น้ำมากเดือนตุลา ปีที่แล้วเดือนกันยานะ ปีนี้ล้าไปหน่อยหนึ่ง ไปไล่หมาที่ได้ ไอ้สามเลย เฮ้ย เร็ว ไป ไป มันจะกุยดางเลย เด้อพี่น้อง น้ำก็มา ข้าวก็เหลือง โอ้ จักเป็นเพราะปานใด คักขนาดเลย ฝนบ่มีเว้นระยะเลย 2-3 มื้อมานี่ พายุเข้ามานี่บ่ละเว้นเลย ตกตลอด ตกซุมื้อ เอ้ย คักคัก สุดยอดอีหลี นู่น ข้าวเหลืองๆ น้ำก็ไหลๆ มันสิบ่เน่าถิ่มซะบ่พี่น้อง มาฝนกำๆ นี่เอิ้นรถเข้ามาเกี่ยวให้บ่ ว่าสิให้มันแห้งอยู่จักมื้อสองมื้อ จั่งสิให้เขามาเกี่ยวให้พี่น้อง เนาะ